สนุกคิดคณิตศาสตร์ เรื่องการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาโดยใช้ Bar Model การแก้โจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์สามารถทำได้หลายวิธี วันนี้เรามาเรียนรู้การวิเคราะห์โจทย์ปัญหาแบบ Bar Model
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
ลืมไปเรื่องไหน
แม้หัวหน้าห้องคุณตกใจ
ลืมไปเรื่องไหน
อาจารย์มาไม่ดูไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยนะคะอ่ะวันนี้เราก็จะมาสุขสันต์กับคณิตศาสตร์นะคะกันใหม่นะ ขอภาษาท่าทางก่อนนะฮะ อ่ะขอใจหนุ่ม1 2 3ออกมา
ลืมไปชั่วโมงแต่
ลองวิเคราะห์โจทย์ด้วยภาษาท่าทาง
เมื่อกี้ทำความเคารพครูก็เลย
ลวดเส้นหนึ่ง ยาว60 เมตร ลวดเริ่มยืด นะคะแบ่งออกเป็น3ส่วนส่วนที่1นะยาว10 เมตร ฉันพากจากเธอ ส่วนที่2ยาว20 เมตรฉันพากจากเธอ นี่แน่ส่วนที่3เหลือเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่คะ
30 เมตร
30 เมตรเห็นไหมว่างๆไม่มีอะไรทำวิเคราะห์โจทย์ไม่ได้ก็นั่งทำท่าไปที่บ้านก็บอกเอ๊ะสบายดีหรือเปล่า <laughs> ขอบคุณมากตบมือให้เพื่อน นะคะวันนี้จะมาเสนอวิธีวิเคราะห์โจทย์ปัญหาอีกแบบหนึ่งนะคะเขาบอกว่าเราสามารถใช้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก นะคะนักเรียนรู้จักใช่ไหมคะ นะคะแทนจำนวนข้อมูลที่เราจะวิเคราะห์นะคะตัวอย่างเช่น
รองเท้าคู่หนึ่งติดราคาขาย 1,570 บาท แต่ลดราคาให้ 150 บาท ผู้ซื้อต้องจ่ายเงินกี่บาท
อันนี้อะไรนะอันนี้อะไรนะ ราคาอะไรนะ ราคา รองเท้าถูกไหมคะ
ครับ
อันนี้อะไรอ่ะ150เนี่ย
ลดราคาให้
ลดราคา
ลดราคา ใช่ไหมคะลดราคาให้150 บาท ใช่ไหม มี 1,750 1,570 ลดราคาถ้าเรามาติดแบบนี้ความรู้สึกเป็นยังไงคะ รู้เลยใช่ไหมรู้เลยว่าตรงนี้คืออะไรนะตรงนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามใช่ไหมคะว่าเท่าไหร่คะผู้ซื้อ ใช่ไหมคะจ่ายเงินถูกไม่ถูกถูกไม่ถูก พื้นที่ตรงนี้นะอันนี้คืออะไรคะจ่ายเงิน ต้องจ่ายเงินถูกไหมคะ แต่ถ้าเราวิเคราะห์โจทย์นี้มันก็ไม่สนุกนะเดี๋ยวครูให้ รูปสี่เหลี่ยม มุมฉากนี้ให้นักเรียนไปแล้วแต่ละคนจะต้องออกมาแสดงแบบเมื่อกี้เพื่อนน่ะ นะสมมติใครได้โจทย์ข้อนี้ก็บอกว่า รองเท้าราคาลดให้อย่างเงี้ยนะไปคิดเท้าเอง มาโชว์เข้าใจไหมคะมาโชว์อ่ะโจทย์ข้อต่อไป ตรงไม่ตรง
ไม่
ซ้ายขวา
ขวา
ขวาขวาครู
ขวาครูขึ้น
ขึ้นถูกไหมคะ
โอเค
เรียบร้อยแล้วเหรอคะตาเหลป่ะอ่ะโจทย์
ฉันซื้อตุ๊กตาหมี315ตัว ซื้อตุ๊กตาแมวมากกว่าตุ๊กตาหมี150ตัว ฉันซื้อตุ๊กตาทั้งสองชนิดรวมกันกี่ตัว
ซื้อตุ๊กตาหมี315ตัว ซื้ออะไรคะตุ๊กตาแมวมากกว่าตุ๊กตาหมี นะ150ตัว ซื้อ2ชนิดกี่ตัวเดี๋ยวครูให้ใบนี้ไปนักเรียนต้องไปเติมจำนวน นะว่า สี่เหลี่ยมมุมฉากรูปนี้แทนจำนวนเท่าไหร่เข้าใจไหมคะสีฟ้าแทนเท่าไหร่สีชมพูตรงนี้แทนเท่าไหร่นะคะแล้วเดี๋ยวจะให้ออกมา คัดเลือกคนออกมาเดินโชว์ เติมให้ถูกนะคะเติมด้วยดินสอก่อนก็ได้แล้วยกมือถามครูว่าถูกไหม นะคะใช้สีดำนะคะมันจะได้ชัดๆเวลาออกมาโชว์อ่ะมีไหมมีไหมมีเมจิกสีดำไหมคะ ใช้ได้เลยใช้ได้เลย ฉันซื้อตุ๊กตาหมี315ตัวพื้นที่สีอะไรสี่เหลี่ยมมุมฉากสีชมพู ใส่เลย เอาแล้วสีชมพูอีกอันนึงอ่ะ ต้องใส่อะไร ใส่อะไรคะ ไม่ใช่สีชมพูก็ต้องแทนพื้นที่315ตัวเหมือนกัน สีชมพูยังไงก็ต้องแทน315ตัวเพราะงั้นก็จะมี315 2อะไรคะ
สองที่
2 ครั้ง นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ใครเป็นแบบนี้บ้างคะ อย่างนี้ค่ะ ตัวจดนะคะตุ๊กตา
หมี
หมี ซื้อเพิ่มเป็นตุ๊กตา
แมว
แมว บอกว่าซื้อ2ชิ้นที่รวมกันเท่าไหร่ปั๊บปั๊บปั๊บตุ๊กตาอะไรโผล่มาอันนี้อะไรอันนี้ตุ๊กตาอะไร
ตุ๊กตา
นี่ตุ๊กตาอะไร
แมว
ตุ๊กตาแมวที่ซื้อมากกว่าถูกไหมคะ ถูกไหมถูกและอันนี้ตุ๊กตาอะไรเดิม
ตุ๊กตาหมี
หมีเพราะฉะนั้นจึงต้อง นำ310อะไรคะ15บวก150เป็นตุ๊กตาแมวและบวกตุ๊กตา หมี ออกมาเลย3คนนี้ เดี๋ยวครูบอกโจทย์คุณต้องโชว์แบบเมื่อกี้ครูโชว์อะ แล้วออกมาเต้นนิดหน่อยนะ แล้วไม่งั้นแบบมันแห้งแล้งเหลือเกิน ตุ๊กตา
หมี
ตุ๊กตาแมว เตรียมตัว
ตุ๊กตา
เตรียมตัวนะ1 2 3ตุ๊กตา
หมี
คุณต้องโชว์ตุ๊กตา แมวคุณต้องโชว์ ทั้งหมดรวมกัน ใช่ไหมซื้อมาทั้งหมดรวมกันเท่าไหร่เท่านี้ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะเอาใหม่เอาใหม่พับเก็บตุ๊กตาหมี ตุ๊กตาแมว ใช่ไหมแมวกี่ตัวเนี่ยต้องเอา315บวก150ถูกไหมคะ และ ไปรวมกับตุ๊กตา อะไรคะหมีจึงเป็นของที่ซื้อมาทั้งหมดเราจะเล่นเกมคุณทำให้ทันนะเราไม่พูดเรียงละ เราจะพูดดังนี้ หมีแมว รวม เร็วเร็วคุณทำให้ถูกนะคุณทำให้ถูกนะเราจะเร็วมากนะ แมว แมวเหลือแค่นี้ หดไปแล้วอะแมวเป็นนี่ค่ะแมวหดนะแมวหดแมวหดไม่ใช่อ่ะแมวเป็นไงคะแมวรวมนี่ใช่ไหมคะเพราะซื้อมากกว่าใช่ไหมคะใช่ไม่ใช่คนนี้ถูกนะคะ เอากระจายหน่อย หมี โอ้เก่ง แมว รวมกัน เข้าใจไหม อันนี้แทนแล้วเข้าใจไหมเข้าใจตบมือให้เพื่อนตอนออกมายืนเอ๊ะมันงงนะ เพราะยังคำตอบของมันคืออะไรคะคำตอบตุ๊กตาแมวเท่าไหร่คะ ตุ๊กตาแมวเท่าไหร่คะ315บวกเท่าไหร่คะ บวกเท่าไหร่คะ150แล้วเอาทั้งหมดนี้มารวมกันได้เท่าไหร่คะ แน่ใจนะ แน่ใจนะ780มีใครทักท้วงไหม ไม่มี ต่อไป เห็นไหมถ้าออกท่าทางก็จะสนุกขึ้นมานิดนึง ตรงไม่ตรงคะ ตรงไหมอะ
ตรงครับ
ตรงเลยนะอ่ะอ่านพร้อมกัน
ขนมไข่หนึ่งกล่อง มี15 ชิ้น ถ้าซื้อ3 กล่องมีขนมไข่ทั้งหมดกี่ชิ้น
กล่องที่หนึ่ง กล่องที่ ตรงไหนกล่องที่ สอง กล่องที่
3
แต่ละกล่องมีกี่ชิ้น
15
กี่ชิ้น
15
นี่กี่กล่อง
3
นี่กี่กล่อง
2 3 1 2 กล่อง 3 กล่อง
กี่ชิ้น
15
15 15รวม
45
อันตรงนี้ต้องใส่อะไร เดี๋ยวต้องออกมานะเดี๋ยวต้องออกมา ใส่แต่ตัวเลข เราต้องใส่ตัวเลขเท่าไหร่นะคะในรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ใส่เท่าไหร่คะใส่เท่าไหร่คะแต่ละกล่องใส่เท่าไหร่คะ ใส่เท่าไหร่คะ
15
ใส่เท่าไหร่นะคะ15ค่ะแต่ละกล่องใส่15 15 15เลยใส่เลยค่ะเดี๋ยวต้องออกมาเต้น อ่ะแถวนี้ลองบ้างออกมา ยืนแบบยืนมายืนเกาะกันบ้างเพราะอะไรเราจะรอดไหมเนี่ยชีวิตนี้ เรายืนห่างกันก็ได้นะเพิ่งจะสามัคคีตอนเมื่อกี้นี่เอง อ่ะ ขนมอะไรนะ ขนมไข่ หนึ่งกล่อง กี่ชิ้น
15
สองกล่อง
30
30 สามกล่อง
45
โอ้ เดี๋ยวเอาให้เร็วเลยนะเราบอกหนึ่งกล่องสองกล่องสามกล่องเลยนะ เอาให้ไม่ทันเลยนะหนึ่งสองสาม
1 กล่อง 2 กล่อง 3 กล่อง
คำตอบหาได้อย่างไร เนี่ยเท่ากันทุกกล่องเลยทำยังไง บวกได้ไหมบวกได้ไหม บวกได้ไหมได้ใช่ไหมคะบวกเท่าๆแต่เราไม่นิยมเราบวกอะไรแล้วเราโตแล้วเราใช้วิธีการคูณ ขอบคุณค่ะ จะดูง่ายขึ้นไหมคะนักเรียน จะดูง่ายขึ้นไหม นะอ่ะโจทย์ข้อต่อไป เราเริ่มหยิบมะม่วง มะม่วงเราก็ไม่วาดแล้วมะม่วงเราก็หยิบอะไรคะ มะม่วง ครูให้คู่ไว้มีคนหนึ่งมีซองอีกคนไม่มีซองคนที่ไม่มีซองตรงนี้เขียนเลยว่าเท่าไหร่อ่านโจทย์พร้อมกันมะม่วง
48 ผลจะใส่ตะกร้า4 ใบ ตะกร้าแต่ละใบมีมะม่วงกี่ผล
อันนี้อะไร อันนี้ใส่อะไรคะที่ไม่มีซอง48แล้วคนที่มีซองล่ะทำอะไร ครูทำให้อย่างนี้เลยนะ ถ้าครูทำการอะไรล่ะคะ ครูทำการอะไรล่ะคะแบ่งใช่ไหมคะแบ่งใส่ตะกร้าให้เท่าๆกันใช่ไหมคะคือวิธีอะไรคะ แบ่ง4ใช่ไหมคะก็บอก4ตะกร้านี่คือตะกร้าที่1ตะกร้าที่2ตะกร้าที่3ตะกร้าที่4แล้วมันได้ตะกร้าละกี่ผลล่ะคะใส่คำตอบลงไปเลยค่ะ อันนี้ต้องใส่48ใช่ไหมคะเห็นไหมแบ่ง เฮ้ยแล้ว48เราจะเล่นเกมอะไรดีอะอ้าวผมอีกแล้วเหรอมา คุณเหลืองชมพู <laughs> ไม่ เราให้หันหลัง ยามที่แกล้งเด็กนี่ก็สนุกดีนะ เดี๋ยวคุณจะพูดว่ามีมะม่วง48คุณโชว์เลยนะ48แล้วพอจัดใส่ตะกร้าคุณต้องหมุนเอาคนนั้นมา เข้าใจไหมเข้าใจ อ่ะคุณเสร็จหรือยังออกมาอีกหมุนหนึ่ง นี่เราจะต้องทำการหมุน ไม่มันไม่สวิงนะ และคุณคู่ใครเอ้ยคุณคู่เขา อ่ะ แล้วคุณคู่ใครคุณคู่เขามา อ่ะที่เหลืออ่านโจทย์ มะม่วง48ผลโชถ้าหมุนแล้วมันติดกันนะมันชนรู้ป่ะ คราวนี้หัวแตก จบการศึกษาหัวแตกพอดี ชูเลยชูเลย ชูเลยนี่มะม่วง48นะใช้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแทนตรงนี้นะ ต่อไปจัดใส่ตะกร้าหมุน นี่ ได้ตะกร้าละ
12
เท่าไหร่คะ12ตายเหมือนจิ้งหรีดนะคะตัวหนังสือเนี่ยค่ะน่ารักนะคะ ใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ อ่ะขอบคุณมากจะหมุนอีกรอบไหมอยากดูไหม เมื่อกี้ยังหมุนไม่ได้เอาเร็วๆเลยเนาะเอาเร็วๆเลยนะออกมาสิอยากให้เขาแกล้งเนี่ยออกมาสิ
เอาเร็วๆเลยครับ
คุณต้องอ่านเร็วๆนะ1 2 3
มะม่วง 48 ผล
48 ผล
จัดใส่ตะกร้า
จะใส่ตะกร้า
เดี๋ยว ไม่ทันเลยคนอ่านเนี่ย
มะม่วง48ผล
จะได้ตะกร้าละกี่ผลคะ
12
12ก็แค่เราแบ่งพื้นที่นั้นออกเป็น4ส่วนเท่าเท่ากันขอบคุณค่ะ แหมเรียนตอนนี้ก็ต้องทำไมคะ เห็นไหมเลขก็สนุกได้จริงไม่จริง จริงไม่จริง จริงเดี๋ยวเราลองมาตั้งโจทย์ดูนะคะแล้วเราลองใช้นะคะพื้นใช้รูปสี่เหลี่ยม นะคะมุมฉากเนี่ย วิเคราะห์โจทย์นะคะอ่ะขอเริ่มต้นเอาอะไรดี อ่ะเริ่มต้น
ซื้อคัพเค้ก5 ชิ้น
เอา อย่างอื่นได้ไหมคัพเค้กเนี่ย เอาขนมไทยๆได้ไหม
ขนมชั้น
ขนมชั้น <laughs> เปลี่ยนทันทีเลยดีมาก นะคะตกลงซื้อ ขนม เอากี่ชิ้นดี
5 ชิ้น
5 ชิ้น
5 ชิ้น คนอื่นแต่งต่อค่ะ คนอื่นแต่งต่อค่ะ ราคา
ราคาชิ้นละกี่บาท
ชิ้นละเลยป่ะ ชิ้นละ
15 บาท
10 บาท
15 บาทสมเหตุสมผล คำถาม
7
คำถาม
5 7
คำถามจะต้อง
จ่ายเงินเท่าไหร่
จะต้องจ่ายเงิน อ่ะใครจะใช้รูป สี่เหลี่ยม มุมฉาก วิเคราะห์โจทย์ให้ได้บ้าง ออกมาเป็นคู่ก็ได้ออกมาเป็นคู่ก็ได้นะเราไม่มีกระดาษนี้เราก็ใช้ไม้บรรทัดได้นะคะเอาไม้บรรทัดของครูก็ได้อ่ะออกมา ออกมาคนตั้งโจทย์ดีกว่าคนตั้งโจทย์คนนี้คนนี้คน นะออกมาออกมาออกมา
อ่ะ
แล้วมาช่วยกัน สองเหลืองสองเหลือง
ผีต้องเหลือง
ใช้นี่ก็ได้นะไม้บรรทัดส่วนตัวก็ได้นะ ช่วยมาช่วยมา อ่ะใช้เลยอ่ะช่วย เฮ้ยสีมันหายไปไหนหมดเหลืออันเดียวเหรอ อ่ะช่วยกันอ่ะช่วยกันช่วยกันจับช่วยกันจับ เอาเลยใช้เลยอ่ะมา อ่ะคุณช่วยจับเลยเอาเขียนข้างบนด้วยมันหวงเหวงเหลือเกินยังไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมเลย ไปทางไหนเนี่ย ฮะ ไปทางไกลเหรอ นึกว่าห้องแถว ห้องแถวโดนไฟไหม้เหลือแต่เสา อันสุดท้ายน้อยไปป่ะ พื้นที่น้อยไปป่ะ
ปล่อยมันไป
เข้ากันไหม
จ่ายค่าห้องน้อย
จ่ายเข้าห้องเร็วๆหน่อย อันนี้น้อยไปมั้ย ให้ใกล้เคียงไงนะ เดี๋ยวเขาว่าไม่ถึง15อ่ะต่ออีกนิดนึง
โดนห้องนี้โกงโดนห้องนี้โกง
โอ้โดยห้องนี้โกเอาแบ่งหน่อยแบ่งหน่อย
ขีดเลย
ขีดเลย มันลำบากนะก็อาจารย์นะ
ขีดตรงห้อง
ถ้านักเรียนทดในกระดาษนักเรียนก็ใช้คร่าวๆใช้แน่นก็ได้นะคะถูกต้องไหมคะ ถูกต้องเลยแล้วมองเห็นง่ายไหมคะ
ถูกเสมอ
บวกใช่ไหมคะ บวกซ้ำๆก็ได้นะคะบวกนะอีกครั้งนึงแล้วก็แต่ที่นิยมก็คือคูณเพราะงั้นจะต้อง จ่ายเงิน เท่าไหร่คะ
15 คูณ 5 75ครับ
กี่บาทเนี่ย 75 บาท ถูกไหมคะดูง่ายขึ้นไหม ใช้ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแล้วดูง่ายขึ้นไหม
ง่าย
ครูว่ามันง่ายขึ้นนะครูก็ใช้วิธีอย่างนี้เหมือนกันนะคะอ่ะวันนี้หมดเวลา
แต่วาดยาก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ
การวิเคราะห์โจทย์ปัญหาอาจใช้ Bar Model เป็นแนวทางหนึ่ง เพื่อให้นักเรียนเลือกใช้ในการวางแผนแก้ปัญหา